อัปเดตโควต้าวีซ่าชั่วคราวแคนาดาปี 2026 และโอกาสสำหรับคนไทย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มีข่าวสำคัญจากรัฐบาลแคนาดา เกี่ยวกับโควต้าวีซ่าชั่วคราวปี 2026 ที่หลายคนรอคอยกันอยู่ค่ะ รัฐบาลแคนาดาประกาศลดจำนวนผู้เข้าประเทศในฐานะผู้พำนักชั่วคราว เหลือประมาณ 385,000 คนเท่านั้นในปี 2026 ซึ่งลดลงเกือบครึ่งหนึ่งจากปี 2025 ที่เคยอยู่ที่ 670,000 คนเลยนะคะ ในจำนวนนี้ค่ะ แรงงานชั่วคราวก็จะอยู่ราวๆ 230,000 คน และนักเรียนต่างชาติอีกประมาณ 155,000 คนเท่านั้นนะคะสำหรับนักเรียนต่างชาติปี 2026 ก็จะมีการกำหนดเพดานรับหรือแคปชัดเจนนะคะ ถ้ามีคนสมัครมากกว่านี้ก็แปลว่าอาจจะต้องรอปีถัดไปค่ะ หรืออาจจะไม่ได้รับอนุมัติ ถือเป็นการควบคุมจำนวนนักเรียนต่างชาติ ให้ไม่กระทบตลาดแรงงาน และก็ที่อยู่อาศัยภายในประเทศนะคะ และจะยกเว้นเฉพาะนักศึกษาปริญญาโทและก็เอกในสถาบันของรัฐบาลบางแห่งเท่านั้นนะคะ ส่วนแรงงานชั่วคราวแคนาดาก็ยังคงเปิดรับอยู่ค่ะ โดยเน้นอาชีพที่ขาดแคลน เช่น สายสุขภาพ ก่อสร้าง และเทคโนโลยีค่ะ ใครที่วางแผนจะไปเรียนหรือทำงานในปี 2026 นะคะ ควรเริ่มเตรียมเอกสารตั้งแต่ตอนนี้ โดยเฉพาะหลักฐานทางการเงิน เอกสารการศึกษา และการเลือกสถาบันที่ได้รับการรับรองจาก IRCC เพราะการแข่งขันจะสูงขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ถึงแม้แคนาดาจะลดจำนวนผู้เข้าประเทศนะคะ แต่ยังเน้นรับคนที่มีคุณภาพค่ะ และมีโอกาสต่อยอดเป็นผู้พำนักถาวรในอนาคตค่ะ ดังนั้นใครที่มีแผนระยะยาว เช่น เรียน ทำงาน หรือย้ายถิ่นฐานยังมีโอกาสอยู่แน่นอนค่ะสำหรับใครที่อยากไปเรียน ทำงาน หรือท่องเที่ยวที่แคนาดาในปี 2026 ทีมงานของเราให้คำปรึกษาฟรีนะคะ ช่วยตรวจเอกสาร แปลเอกสาร และเตรียมยื่นผ่านระบบของ IRCC อย่างถูกต้องทุกขั้นตอนเลยค่ะ เราไม่ยื่นแทนแต่จะช่วยวางแผนและตรวจความครบถ้วนให้คุณก่อนยื่นจริง เพิ่มโอกาสอนุมัติให้มากที่สุดค่ะ สนใจแอดไลน์หรือ inbox เข้ามาได้เลยนะคะที่ Global Gate Immigration Pathway ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ เพราะคนที่เตรียมตัวก่อนมีโอกาสได้ไปก่อนเสมอค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ